ปลูกไผ่อะไรดี ปลูกแล้วคุ้มค่าและมีรายได้ด้วยสำหรับใครนะคะที่อยากจะปลูกไผ่เนาะและไม่รู้ว่าจะปลูกไผ่ชนิดไหนกันนะคลิปนี้เราจะมาแนะนำไผ่ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความนิยมปลูกกันเยอะ นั่นก็คือไผ่ซางหม่นนั่นเองนะและที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือกิ่งแขนงไผ่ซางหม่นนะคะรถก็ได้ทำการ วิจัยทดลองนะคะ เพื่อที่จะได้กล้าพันธุ์ที่สมบูรณ์มีอัตราการรอดที่ดีนะปลูกแล้วเจริญเติบโตงอกงาม ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการทดลองนะคะ ดังนั้นถ้ามีผลผลิตเนี่ย ก็สามารถที่จะส่งออกสู่ตลาดได้นะคะกล้าพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะ ไผ่เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ มากๆลำของเขาเราสามารถนำมาสร้างบ้านนะคะ สร้างที่อยู่อาศัยทำเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะเก้าอี้เนี่ยจะเห็นเยอะมากนะคะ ใช้ทำเครื่องจักสานใช้ทำตอกนะคะ ใช้ทำในอุตสาหกรรมต่างๆ
หน่อไผ่ซางหม่นมีรสชาติอร่อยนำมาปรุงอาหารได้หลากหลาย อร่อยไม่แพ้ไผ่ชนิดอื่นเลย ใบของไผ่ที่ร่วงปกคลุมดินก็เป็นปุ๋ยชั้นดี นอกจากนี้ไผ่ยังช่วยกักเก็บคาร์บอนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลำไผ่สามารถนำมาเผาเป็นถ่านได้ด้วย ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้รถมาแชร์ด้วยค่ะ